นุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ มีสองสีแบบนี้สลับกันเลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
เปิ้ลใส่นมนะลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์นะคะอันนี้วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะเปิ้ลเก็บธรรมดานะคะ มัดหนังยาง ยีสต์ไม่เสื่อมนะคะ เปิ้ลเก็บห่อหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณสามเดือนเลยนะคะสองเดือน ม้วนธรรมดาค่ะ ไล่อากาศออกให้หมด คนให้ยีสต์ละลายค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลผสมนมผง ลงไปในแป้งทำขนมปังนะคะ คนให้กระจายตัวเล็กน้อยค่ะ นมผงจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นใส่ลงไปเลยค่ะ คนหรือนวดจนหมดผงแป้งนะคะ สูตรนี้นะคะ นวดมือได้นะคะ นวดเครื่องก็ได้นะคะ จากเครื่องหมี เครื่องทำขนมปัง เครื่อง เครื่อง อ่า ตั้งโต๊ะได้หมดนะคะ ใครไม่มีนมผงใช้ Coffee Mate ได้นะคะ หรือจะใช้วิปครีมผงก็ยังได้นะคะ แต่ว่าถ้าตัดออกก็ความนุ่มลดลงเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ตัดออกก็ได้นะคะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่เนยนะคะ เนยเปิ้ลใช้เป็นเนย เย็นเล็กๆนะคะ จากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะนะคะ ใครนวดมือใช้วิธีฟาดเอาก็จะขึ้นฟิล์มไวนะคะ หรืออย่างน้อยจะต้องเนียนนะคะ ไม่ฟิล์มไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยจะต้องเนียนดีนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลนวดจนเขาเนียนดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะคะมา ใส่กับผงโกโก้ค่ะ เพื่อทำเป็นสี ช็อกโกแลตนะคะ จะตักแป้งขึ้นมาชั่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ครึ่งๆ โอเค ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ เป็นชั่งเรียบร้อย อันส่วนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะนวดโกโก้ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ไม่ต้องช่องแข็งนะคะ ช่องธรรมดาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนวดตัวนี้สักประมาณ สิบ นาที เพื่อชะลอการทำงานของยีสต์นะคะ เราจะเอา ส่วนของสีขาวเนี่ยแช่เย็นรอไว้ค่ะ ในส่วนของสีน้ำตาลนะคะ ที่เราจะทำเปิ้ลมีผงโกโก้อยู่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เปิ้ลใส่น้ำลงไปในผงโกโก้ค่ะ คนให้ ละลายดี จะได้เป็นโกโก้เพสนะคะ อืม แบบนี้นะคะหนึบๆปาดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดนะคะ นวดให้เข้ากันดีนะคะ เปิ้ลนวดจน หนีเขา เนียนดีแล้วนะคะ สีเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็เอาสีขาวเนี่ยออกจากตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งนะคะ เปิ้ลเปิดฟิล์ม เปิ้ลเอาสีขาววางบนฟิล์มนะคะ เพื่อที่ เวลาแป้งขึ้นเนี่ยจะได้ไม่ติดกับสีน้ำตาลนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ พักแป้งค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะ เราจะมาคุยเรื่องอ่าพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แพ็กเกจกันนะคะ วันนี้เปิ้ลจะทำเป็นยาวๆ ทำ ทำเป็นยาวๆนะคะ ใครมีริงแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นริงฮอทดอกนะคะ ใช้ได้นะคะ ทาไขมัน ด้านในนะคะ แล้วก็วางเรียงบนถาดอบนะคะ นะ หรือใครมีกระทงฮอทดอกแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเห็นว่านี่ไซส์เขาใกล้เคียงกันมากนะคะ หรือใครมีถาด bucket นะคะ ถาด bucket ใช้ถาด bucket ได้นี่จะเห็นว่านี่เขาใกล้เคียงกันเหมือนกัน แบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งเพื่อเตรียมขึ้นรูปกันนะคะ คุณไล่ลมนะคะ กดไล่ลมเล็กๆแล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นหกก้อนค่ะ ก้อนละประมาณสามสิบเอ็ดกรัมนะคะ หกก้อนแล้วนะคะ ในส่วนของสีขาว จากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะคลึงกลมนะคะ พักให้กลูเตนคลายตัว พักเอาไว้นะคะ เปิ้ลคลึงกลมวางเอาไว้เรียง ได้ก้อนละประมาณสามสิบห้ากรัมนะคะ โอเค ได้หกก้อนเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะครึ่งกลมค่ะ พักเอาไว้ เดี๋ยวเราจะคลุมผ้านะคะ พักให้กลูเตนคลายตัวค่ะ สักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาขึ้นรูปกันนะคะ เปิ้ลหยิบมาทีละคู่เนาะ อ่ะ สีขาวกับ เอ่อ ช็อกโกแลตนะคะ ที่เหลือก็คลุมผ้าเอาไว้นะคะ โรยแป้งบางๆกันติดค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะรีด เปิ้ลจะรีด เอ่อ ยาวประมาณสัก สิบกว่าเซนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ เราจะวางซ้อนกันนะคะ เปิ้ลเอาสีน้ำตาลซ้อนสีขาวนะคะ แบบนี้นะ ตรงนี้ทำบางๆเอาไว้ม้วนนะคะ จากนั้นโรลค่ะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ หัวท้ายก็ปิด ให้สนิทดี แบบนี้นะคะ นะ กดเข้าไป แล้วก็ปิด นะคะ จะสีไหนอยู่ด้านบนไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เก็บตะเข็บให้สนิทดี ครึ่งเล็กน้อยค่ะ ให้ยาวเล็กน้อย ก็จะวางพักใน อันนี้นะคะ แบบนี้นะคะ วางเรียงเอาไว้นะคะ เพื่อให้เขาเป็นทรงเนาะ เวลาแป้งขึ้นนะคะ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ เปิ้ลจะทำทั้งสีขาวอยู่บนแล้วก็สีน้ำตาลอยู่ด้านบนด้วยนะคะ นะคะ จากนั้นเอามาซ้อนกันค่ะ กดให้แป้งติดกัน นะคะ รีดค่ะ ให้เขาติดกัน กว้างก็ประมาณสิบกว่าเซนนะคะ จากนั้นม้วนค่ะ นะ เอาสีขาวอยู่ด้านนอกก็เอาสีขาวไว้ด้านล่าง เอาสีน้ำตาลอยู่ด้านนอกก็เอาสีน้ำตาลไว้ด้านล่างนะคะ ด้านนี้ทำบางๆเอาไว้เก็บตะเข็บค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เอาด้านตะเข็บด้านนี้วางเรียงบนถาดอบนะคะ นะ ใครใส่พิมพ์ก็วางบนพิมพ์ ใครใส่กระทงก็เอาด้านนี้ลงวางลงกับที่กระทงนะคะ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ เปิ้ลขึ้นรูปหมดแล้วนะคะ ทั้งหกชิ้นนะคะ เปิ้ลทำเป็นสีน้ำตาลสามนะคะ แล้วก็สีขาวสามนะคะ จากนั้นก่อนเราจะพักแป้งรอบที่สองนะคะ เปิ้ลจะกรีดจะใช้ มีดโกนนะคะ กรีดด้านบนค่ะ เพื่อทำลายนะคะ เมื่อกรีดเสร็จแล้วนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะ ก่อนอบเปิ้ลจะทาหน้าด้วยไข่ผสมนมนะคะ ไข่ผสมกับนมนะคะ ทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ ขนมสุกออกมาแล้วนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทาด้านบนด้วยเนยละลายนะคะ เพื่อให้เงาสวย ใครจะทาด้วยนมก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะ ใครจะทานมก็ได้เปิ้ลชอบให้เงาเงาแล้วก็หอมเนยนะคะเปิ้ลจะทาเนยละลายเท่านั้นเอง นะคะสองสีแบบนี้เลยทั้งข้างนอกมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำอ่ะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ